สวัสดีครับวันนี้ร้าน JB นะครับเอาเครื่องตัดไม้นะครับกระทิงดำนะครับ ของกระทิงดำ 58M นะครับตัวนี้นะครับลูกสูบ 45.2 มิลนะครับ เอามาให้ดูนะครับเผื่อใครอยากได้เครื่องตัดไม้ก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสินค้าพร้อมส่งนะครับ สีดำด้ามแดงนะครับรุ่นนี้มี2สีนะครับ มีสีแดงกับสีดำนะครับรุ่นนี้สเตอร์เป็นสเตอร์แหวนนะครับรองรับบาร์ยาวได้ถึง22 นิ้วหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับเครื่องแรงพอนะครับตัวนี้ แต่บาร์เดิมที่ได้รับ1ชุดของมันนะครับ 11.5 นิ้วนะครับ1ชุดของมันนี่ 11.5 นิ้วพร้อมโซ่พร้อมชุดเครื่องมือตะไบหกเหลี่ยมไขควงแบนบล็อกหัวเทียนอันนี้นะครับ1ชุดนะครับ ราคารวมส่ง 2,950 บาทนะครับตัวนี้สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม ให้เบอร์โทรไว้เลยนะครับ 080 909 9827 นะครับโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะครับสินค้าพร้อมส่งนะครับจะส่งทุกวันนะครับ สินค้าส่งโดยเคอรี่นะครับยกเว้นพื้นที่ห่างไกลนะครับผมจะส่งแฟลชนะครับ4จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นนะครับพื้นที่ห่างไกลอาจจะบวก ขนส่งอีก40 บาทนะครับ สนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะครับหรือสนใจกระทิงดำรุ่นอื่นก็มีทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับพวกรุ่นใหม่ๆพวกนี้มีหมดเลยนะครับสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ